พวกล่อไว้แล้วมั้งแม่มันนะ อืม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 เหมือนมีตัวตามนะ เหมือนมีตัวตามนะ เนี่ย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 มาบุ้ยตรงเนี้ย ตัวนี้ตัวตามแล้วเนี่ย ตามมาก็จัดเลย ม้วนกลับไปแล้วอะดูท่าละ อืมกัดแล้วครับ กัดแล้ว อืม อืม นี่ไง บอกแล้วเมื่อกี้เหมือนมีตัวตามนะครับเนี่ย อ่า กลับมาจากพี่ไม้นะฮะ มาจัดตัวนี้ต่อ ยามเย็นครับมาถึงบ้านก็พักหน่อยหนึ่งแล้วก็ออกมา แก้เซียนนะไม่มี คลิปให้นานาได้ดูกันนะ นี่ครับ <laughs> ไม่ได้ดูตัวใหญ่ก็ดูตัวเล็กไปนะครับ ไม่ได้ดูคลิปชะโดเลยไม่ได้ มีคลิปชะโดที่ตกได้มาให้น้าด้วยดูกันเลยเอ้าหลุดแล้ว เนี่ย ก็ขอกราบสวัสดีนะนะทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็ได้ออกหมายมาอีกแล้วนะครับผมมาเจอกันที่ ที่เก่าเวลาเดิมครับผมมีเวลาน้อยก็คืออาศัยหมายใกล้ๆบ้านนะตี ชั่วพักชั่วครู่นะครับ วันนี้ก็จะมีผลงานหรือเปล่าก็มารอดูกันครับผม บรรยากาศเช้าๆนะเช้าๆปลาไม่น่าเอาดีอยู่หรอก ก็มีเวลาแป๊บเดียวนะครับตี ได้สัก สองชั่วโมงก็คงจะต้องกลับเข้าบ้านละ วันนี้ ก็มารอลุ้นกันครับผมจะแห้วหรือเปล่าครับ วันนี้ แป๊บเดียวนะแต่ปลามีกัดแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามีไม่มีกัด กัดไปแล้วสองที <laughs> แต่ไม่ได้ตัว <laughs> มันกัดแล้วมันก็เหมือนจะระระแวงนะกัดแล้วก็คายจริงๆเช้าๆไม่น่าระแวงนะ กัด อาจจะเป็นเพราะสายตึงก็ได้จังหวะมันกัดแล้วสายตึงอะไรเงี้ยมันก็คลายไปนะครับ ก็ต้องมารอดูกันครับผมว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยเวลาที่เหลือเนี่ยผมจะทำตัวได้ไหม จะมีผลงานให้นานาได้ดูกันหรือเปล่า อ้าว ติดอีกแล้ว ไอ้ดอกคนนี้เนี่ยโอ้โหตัวดีเลยเนี่ย เหมือนจะมีตัววะ เหมือนมีตัวขยับ อืมกัดแล้ว อืมอยู่ อยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยเอาเอาเอาสายติดอีก อยู่ด้วยนะ มีไซส์เลยนะ อืม นี่มีไซส์เลยนะ ไซส์ดีเลย ตัวนี้โอ้โห มี หกขีดเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย นะเนี่ยโอ้โห ไซส์ก็มีประมาณสักหกขีดได้นะเนี่ยห้าขีดหกขีดแล้วผอมๆหน่อยนะติดผอมๆหน่อย โอ้โหหมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับผม ตรงไหนมันเคยมีตัวมันก็มีนะป่าเนี่ยมันก็แปลกๆเลยเหมือนกันนะตรงเนี้ยผมมาตีไปผมได้ไปหลายตัวแล้วนะ ก็ยังมันก็ยังได้อยู่อ่ะ ไปเดี๋ยวเก็บดีกว่าครับผมเวลามีน้อยนะทำเวลานิดนึง ขออนุญาตเก็บนะครับผม ต้องทำเวลานิดนึงครับเวลามีจำกัดครับ ไป เก็บครับผม ไซส์ดีเลยเก็บเลย ตัวแรก น่าเอามากเลยตรงนี้ เดี๋ยวลองย้ำๆดูอีกสักหน่อยนะ เนี่ยมีลูกปลาแตกคูแตกคูแตกคืออยู่เนี่ย มันน่าหวดมากเลย กัดแล้ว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  อืออุ้ยกระเด็นเลย กระเด็นเลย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 อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมหลุดไปแล้วมั้ง คือนิ่งๆโอ้โห คอหักเลยมั้งน่ะ โอ้โห โอ้โหไม่รู้ว่าโดนอะไรนะ <coughs> ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะไส้แตกเลยโดนเบ็ดผมหรือเปล่าไม่รู้นะนิ่งไปเลยอ่ะ กัดเบามากเลยกัดอยู่กับที่เลยนะ นี่ครับ โหโดนยิงหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะโดนยิงหรือเปล่าครับ เนี่ย โอ้โห ปล่อยมันไปดีกว่านะ ตัวนี้ โอ้ ผมวัดมามันไม่มีแรงสู้ผมเลยนะเนี่ย น่าจะโดนยิงโอ้โหแต่ก็เลือดอาบแล้วไม่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เราเอาไป ทำแดดเดียวไปเลยดีกว่า <coughs> ทำแดดเดียวก็ยังพอทำได้นะครับเนี่ยครับ ปล่อยไปก็น่าจะตายครับ เอาไปทำอาหารเลยดีกว่า รอยโดนยิงหมาดๆเนี่ยเลือดยังนั้นอยู่เลย เนี่ย เลือดยังเพิ่งโดนยิงมาเอง แสงมาแล้วนะ เอาไม่ออกเหรอ ไม่ออกเหรอ ฮะ โดนมาสองได้มาสองตัวตัวไม่ใหญ่อะ ไซส์ดีๆตัวหนึ่ง ได้ตรงนู้นอ่ะ เออน่ะเลยมาตรงเนี้ยนิดเดียว อีกตัวหนึ่งกัดตรงนู้นอ่ะตัวนั้นมีไซส์อ่ะตรงฝั่งใกล้บ้านเราอ่ะ แต่มันคายซะก่อนฮะ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับละ ต้องเอารถไปทำแอร์อีกแอร์พัง ผมว่า เหรอ เออคลองสองก็โอเค อ๋อ ครับ อ๋อ เออ ถ้ามีเหยื่อก็น่าลองอ่ะคลองสองอ่ะน้ำมันดีอ่ะ โดนแล้วครับ โอ้หลุดซะเด้อตัวนี้ หลุดซะนะผมว่า ตัวใหญ่อยู่ โอ้ไซส์ดีว่ะตัวนี้ เพิ่มเลยอ่ะ เออตัวนี้ไซส์ดีว่ะ อ่าแล้วครับ พอดีมีน้าเข้ามาให้กำลังใจนะ <laughs> ก็เลยโดนครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้อ้วนมากเลยครับอ้วนตึบเลยอ้วนอ้วนตักเลย นี่นะ ตัวที่ สามนะ ไปแล้วน้าเข้าไปแล้วน้าเข้ามาหยุดให้กำลังใจพักหนึ่ง นะฮะ อ้วนตึบเลยนะฮะ
โอ้โดนนี่เหรอ
ฮะ
โดนมินี่เหรอ
ครับผม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ้วนมากเลย
โอ้ตัวสวยด้วยนะ
ตัวสวยครับตัวตัวดีเลย โอ้มันมันไม่ใช่ครับมันน่าจะกินอิ่ม
กินอิ่มเหรอ
นี่นี่ดูนี่ ดูเหยื่อในท้องเนี่ยเออน่าจะกินเยอะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไข่ ปลดยากว่ะแม่งเบ็ดโดนเข้าตรงนี้ นี่นะเนี่ย
อืมอาหารอะไรเนี่ยกินอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เนี่ยกินเข้าไปเต็มท้องเลย
กำลังกินเลยนั่นน่ะ เต็มท้องเลย
เนี่ยยังมีอีกแล้วเนี่ยไม่น่าไข่อ่ะตัวนี้น่าจะกินอิ่ม
อ่า
แต้มที่สามครับผม นี่ ดูกันนะครับใหญ่ๆเลยนะ ใหญ่ๆเลย ไป
เช้าอ่ะตรงนี้ได้เยอะแต่ว่าสาย
ครั้งก่อนเนี่ยมันกัดแล้วผมวัดไม่ติดนะมันคายซะก่อน ครั้งนี้มาดูกัน มันจะเอาอีกไหม หรือว่าโดนไปแล้วเพราะคนตกเยอะนะเย็นๆเนี่ยโอ้โห คนไล่ตกกัน สนุกสนานเลยนะ อุ้ยโอ้ยไปแล้วเนอะ โอ้ยไปแล้วสองตัวเลยปลาอะไรเนาะ โอ้โหใครรีบขยับเกินนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่โอ้มีตาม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  มีตัวตามมีตัวตาม มีตัวตามนะครับมีตัวตาม มีตัวตามนะครับมีตัวตาม กลับแล้วครับกลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วแล้วแล้ว บอกแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย เหมือนเดิมเลยอ่ะ แม่งรู้จัดเลยหรือไงวะแต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นสายมันออกด้วยนะผมก็เสี่ยงวัด คิดว่ามันกัดแล้วอยู่ที่นะ โอ้ย กัดตึกตึกเลยนะ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ ลองดูดิแม่งจะเอาไหม จะซ้ำให้ไหมแต่วันนั้นมันมันโดนครั้งเดียวแล้วมันก็ไม่เอาอีกเลย วันนี้จะเป็นยังไง เออรู้ดีจริงๆ อืม เมื่อกี้เนี่ยโหไหลตามมาเลยนะแต่แม่งไม่เอา มาเอาก็สึก น่าจะคายไปซะก่อนหรือเปล่า ไป มันคงไม่เอาแล้ว เดี๋ยวค่อยมาตีใหม่วันหลังนะ โอ้ ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมอีก โอ้ อะ ไม่ใช่แล้วนะสะดุดสายสะดุด เอากัดแล้วทีนี้ สายออกแล้วไอ้อย่างทีเนี้ย โดนแน่ อ่าทีนี้โดนแน่ครับผม โอ้โหไซส์ดีเลยครับ ไซส์ดีเลยนะนะตัวเนี้ย นี่นะครับ ไซส์ดีๆกันเลยครับวันนี้ นะฮะ ไอตัวตรงนี้ก็น่าจะตัวประมาณนี้แหละนะครับเนี่ย น่าจะไซส์ประมาณเดียวกันนี่แหละนะ แต่ตัวนี้ออกผอมนิดนึงแต่ก็ได้อยู่นะครับ น่าจะมีครึ่งโลนะครับตัวนี้ เสียดายนะครับตัวตรงนี้กัด ประมาณเดียวกันเลยกัดน้ำหนักการกัด ดูการกัดแบบกัดเนี่ยคือแบบมีไซส์อย่างนี้แน่นอนนะครับ นะ น่าเสียดายครับ ที่มันกัดแล้วมันคายซะก่อนนะมันต้องไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันอาจจะเคยโดนแล้วนะ ครั้งก่อนผมมาตีตรงนี้มันก็เหมือนเดิมเนี่ยนะครับเหมือนอาการเหมือนกันเลย คือลักษณะเหมือนแบบแบบเนี้ย กัดแล้วก็คายไป อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็คงจะได้กลับละ ผมต้องเอารถไปทำแอร์นะครับ แอร์พังครับผม นี่นะ ใสดีกันเลยครับโอ้โหนี่สามตัวนี่ สามตัวนี่คือแบบ น่าจะมีโอ้โหหักแล้วมั้งคันเบ็ด สามตัวนี่น่าจะมีสองโลกว่านะ สองโลกว่าไม่ถึงสองโลครึ่งหรอกมันสองโลกว่ากว่า สองโลนิดๆ โอ้น่ากัดลูกปลาอยู่นี่นะ วันนั้นก็ได้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไม่รู้มันกัดโดนลูกปลาหรือเปล่า ไซส์ดีอยู่นะวันนั้นนะที่ได้ตรงนี้ ตามลูกปลามานี่หรือเปล่าเนี่ย มันตามลูกปลามานี่หรือเปล่า ลูกปลากระโดดแตกสู้แตกสู้อยู่เลย กัดแล้วครับ กัดแล้ว อืมอืมโดนครับ โดนครับ โดนครับผม อ่ะ นะฮะเนี่ย ผมก็ย้ำอยู่พักใหญ่นะครับ เมื่อกี้มันผมเห็นมันกัดลูกปลาอยู่ตรงนี้นะผมก็ย้ำตีไล่ไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยนะครับ จนมันเอานะครับผม ตัวนี้ตัวที่ห้าแล้วนะครับของเช้านี้ครับผม จะกลับแล้วนะครับตัวนี้ได้ตัวนี้ก็คงต้องกลับละ นะฮะนี่ตัวนี้ไซส์สัก สามขีดสี่ขีดสี่ขีดได้นะครับตัวนี้ นะฮะ ให้ดูกันนะครับเนี่ย ไซส์สักสี่ขีดได้นะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ผมเห็นมันกัดลูกปลาอยู่นะไล่กัดลูกปลาอยู่ ผมก็เลยตีย้ำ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 อยู่พักหนึ่งนะ ก็ได้มาครับผม ไป แต้มนี้ก็คงจะต้อง กลับละ เก็บปลาครับผม เปื้อนหมดแมมเลยวะ นี่นะครับ เก็บครับผม โอ้ยเนี่ย <laughs> แรงดีจริง สำหรับวันนี้ก็คงต้องลานะนะไปเพียงเท่านี้นะครับผมได้เวลากลับแล้วครับผมตอนนี้ก็ แปดโมงแล้วนะเดี๋ยวผมจะต้องเอารถไปทำแอร์นะครับก็มีเวลาได้แค่นี้ครับ ผลงานวันนี้ก็ห้าแต้มครับผม เดี๋ยวผมว่าจะปล่อยไปตัวหนึ่งนะตัวที่มันบาดเจ็บนะยังไงก็ฝากผลงานช่องเลยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะอัพคลิปดีบ้างไม่ดีบ้างก็ทนทนดูกันเอานะครับนะ <laughs> ก็มันตกปลาก็อย่างนี้ครับผมผมก็ไม่ใช่เซียนอะไรนะฮะก็มีวันที่ได้แล้วก็วันที่ไม่ได้นะครับแล้วจะลงคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมนะนะจะพยายามทำคลิปออกมาให้นะนะได้ดูกันเรื่อยๆดูแก้เซ็งครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ โอ้อะไรนี่ใครมาทำอะไรไว้อย่างงี้โอ้ แบบ ยังไงอะ ตกปลาแล้วไม่ยอมเก็บเหรอหรือว่ายังไง เนี่ยดูดิ ปลาตายตัวไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับ เหมือนเหมือนเขาใส่เบ็ดแล้วเขาไม่มาเก็บหรือเปล่า ปลาตัวเบ้อเร่อเลย ก็นั่นน่ะดิ ผมก็ไม่เข้าใจ เออตกเอาไปกินก็เอาไปกินไปเนาะ มันมันมันไม่ ผมเห็นปลาดุกปลานิลมันเหมือน